สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม 2566 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก 24 เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวในการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ครับพบกับขจรศักดิ์ศรีโอปอนในพิกัด120 ปอนด์นะครับเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ครับ168 เซนติเมตรนักชกวัย 17 ปีจากจังหวัดลำปางนะครับเพชรผาไทยนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกสับศอกสวนแรงนะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นี่ชนะคะแนนเหนือเพชรสอพวงทองที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นขจรศักดิ์ศรีโอปอนครับ170 เซนติเมตร21 ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขจรศักดิ์นี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับประเภทเตะต่อยแรงเข่าในเหนียวแน่นนะครับประเภทเปิดเกมได้ฝีมือได้นะครับหลักเหลี่ยมตัวดีเลยนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกยก 4 เพชรคีรีพักยก 77 ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวานะอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเพชรผาไทยนี่ก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือจัดจ้านครับศอกคมมากนะครับเป็นรุ่นน้องครับได้สดนะครับในขณะที่ขจรศักดิ์นี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับอาวุธหนักแรงเข่าในเหนียวนะครับไฟล่าสุดนี่ชนะมาด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับชกกันในพิกัด120 ปอนด์เท่ากันครับซ้ายกับขวานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่ขจรศักดิ์ศรีโอปอนครับ ดูว่าทีต่อทีเบียดไปเบียดมานี่กระดูกมวยจะดูดีกว่านะครับวงนอกสู้ไม่ได้ก็มีวงในที่เหนียวแน่นนะครับแล้วก็ช่วงหลังนี่ถือว่าสภาพร่างกายเริ่มดีขึ้นนะครับเป็นมวยฝีมือได้เป็นมวยเปิดเกมได้นะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายได้ดูว่าการเดินระยะน่าจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าต้นๆนี่ต้องระวังศอกหน่อยนะครับไม่พลาดโดนศอกนับน็อกจบเกมเดียวไปก่อนครับท้ายๆเนี่ยผมมองว่าวันนี้น่าจะเบียดเฉือนเอาชนะได้นะครับชอบขจรศักดิ์ศรีโอปอนครับจะเอาชนะเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวในการออกชอบไปที่ขจรศักดิ์นะครับ คู่ที่2ครับเป็นขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับพบกับเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งในพิกัด119ปอนด์นะครับขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับหรือว่าเจ้าเวียเอ็นนี่มวยไทยครับ170เซนติเมตร16 ปีจากจังหวัดตรังนะครับขุนศึกเอิร์ธนี่ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเลยนะครับประเภทเปิดเกมครับเดินจับเดินตีเข่าในเหนียวแน่นนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ส.สมหมายนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะน็อกยก4ปันดาบังมัดคลองตันที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่25ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งครับหรือว่าก้านทองทองเมืองหลังสวนครับ170เซนติเมตรครับ24 ปีจากจังหวัดชุมพรนะครับเพชรก้านทองนี่ก็เป็นมวยเข่าเช่นกันนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับประเภทเปิดเกมนะครับเดินบทเดินเบียดกล้าแลกกล้าสวนนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็พลิกชนะคะแนนสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้เมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เข่าเจอเข่านะสดบทเก๋าเลยนะครับสดนี่อยู่ที่ขุนศึกเอิร์ธนะครับเก๋ากระดูกดีนี่ก็ต้องอยู่ที่เพชรก้านทองนะครับน่าจะแลกเข่ากันเดือดแน่นอนนะครับก็ต้องลุ้นกันที่ท้ายเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่รุ่นพี่นะชอบเพชรก้านทองทองเมืองหลังสวนครับ เบียดไปเบียดมานี่ดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยจะดูดีกว่านะครับเป็นรุ่นพี่นะครับช่วงหลังนี่ถือว่าสภาพร่างกายดีมากนะครับมีลูกตื้อมีลูกขยันดีอะ มาแลกเข่ากันเนี่ยผมดูว่าทางด้านของเพชรก้านทองดูไม่กลัว ถ้าแพ้ในแพ้มวยจังหวะฝีมือจะจัดอะนะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายผมมองว่าหัวจิตหัวใจครับของเพชรก้านทองเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับชอบเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งนะครับดูกระดูกมวยดีกว่านะครับท้ายๆดูมั่นคงกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นน้องอย่างขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองไปได้นะครับลุ้นไปปลายเลยนะครับออกชอบไปที่เพชรก้านทองนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับน้ำพองน้อยสอสมหมายครับพบกับบัวเขียวภูเก็ตไฟครับในพิกัด133ปอนด์นะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายครับ175เซนติเมตรนักชกวัย26 ปีจากจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำพองน้อยนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับประเภทจังหวะ2นะตั้งรับจับทางสายหน้าเตะแม่นเตะแรงครับหมัดสวนศอกสวนอันตรายเก๋าเกมเลยนะครับสำหรับทางของน้ำพองน้อยนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สอสมหมายเป็นมวยคนจัดนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนเดือนจิตเมืองนนท์ครับที่จังหวัดลพบุรีครับเมื่อวันที่30 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นบัวเขียวภูเก็ตไฟขับครับ175เซนติเมตร25 ปีจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับบัวเขียวนี่ก็เป็นมวยขวานะครับสูงยาวครับประเภทฝีมือครบเครื่องเลยนะสำหรับบัวเขียวรายนี้นะครับวงนอกก็มีเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงในขวางหน้าขำแทงครับแข็งแกร่งนะครับประเภทฝีมือได้เขาได้ฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดเลยนะครับสำหรับเจ้าบัวเขียวนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ภูเก็ตไฟคลับนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เสมอกับนาวาเอกสอสมหมายครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋านะน้ำพองน้อยนี่ก็ประเภทฝีมือมวยขวานะครับตั้งรับจับทางครับอาวุธหนักอาวุธคมเก๋าเกมนะครับเป็นมวยคนจัดนะครับในขณะที่บัวเขียวนี่ก็ครบเครื่องนะครับประเภทฝีมือได้เขาได้ครับเป็นมวยสูงยาวนะครับขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรง ไฟล่าสุดนี่เกือบพลิกชนะทางด้านของนาวาเอกมานะครับสู้ได้ดีมากนะสำหรับทางด้านของบัวเขียวนะครับก็ประเภทฝีมือนะครับหลักเหลี่ยม IQ ครับแน่นอนครับก็ต้องอยู่ที่น้ำพองน้อยนะครับประเภทลูกแข็งแกร่งลูกหนักลูกขยันนี่ก็ต้องอยู่ที่บัวเขียวนะครับชกกันในพิกัด 133 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่น้ำพองน้อยสอสมหมายครับดูว่าจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมความเป็นมวยนี่จะดูดีกว่านะครับหมัดศอกคมครับทีต่อทีโดนต่อโดนนี่ดูว่าอาวุธของทางด้านน้ำพองน้อยนี่เขาจะคมกว่านะครับถ้าแพ้ก็แพ้พลิกไปปลายแพ้ลูกใหญ่อะนะครับแต่วันนี้ถ้าไปปลายนะครับไม่ยุบไม่แผ่วไปก่อนนี่ชอบไปที่น้ำพองน้อยนะครับดูจังหวะฝีมือจัดกว่านะครับระบบป้องกันตัวดูดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะบัวเขียวภูเก็ตไฟขับไปได้นะครับชอบไปที่ลูกเก๋าลูกประสบการณ์นะครับออกชอบไปที่น้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับ คู่ที่4ครับคู่ปิดท้ายรายการครับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีครับพบกับเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้ในพิกัด102ปอนด์นะครับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีครับ160เซนติเมตรนักชกวัย15ปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับเพชรนาคานี่ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าบูดุดันครับประเภทเปิดเกมเดินบทเดินเบียดเชิงไม่สนชนลูกเดียวครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแหลงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ลูกเจ้าแม่สายวารีจังหวัดพัทลุงนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนแสนชัยสิทธิ์ลมใต้ครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อที่9ตุลาคมนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้ครับ158เซนติเมตรนักชกวัย16ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเพชรเมืองใต้นี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องครับประเภทฝีมือนะเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงครับหมัดศอกคมอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมตัวดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ลมใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นมวยฟอร์มสดนะสลับเพชรเมืองใต้นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนคมมณีสวนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่5กันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เข่ากับฝีมือนะเพชรนาคานี่ก็ประเภทมวยเข่าบูดุดันครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับในขณะที่เพชรเมืองใต้นี่ก็ประเภทฝีมือนะครับอาวุธหนักแรงหมัดหนักศอกแรงนะครับอาวุธหลากหลายนะครับวัดกันที่นอกกับในเลยนะครับ102ปอนด์เท่ากันนะครับก็เป็นมวยเวทเล็กๆนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้ครับดูว่ามีอาวุธที่หลากหลายกว่านะมีหมัดมีศอกที่ลุ้นปิดเกมได้นะครับต้นๆคือได้ลุ้นก่อนนะครับคู่สุดท้ายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ชอบพลิกมากนะครับแต่ว่าส่วนตัวในเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เพชรเมืองใต้นะครับดูอาวุธครบเครื่องกว่า แล้วก็ช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีไปได้นะครับชอบไปที่ลูกหลากหลายลูกหนักแรงนะครับออกชอบไปที่เพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้นะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการนี้ชอบไปที่น้ำพองน้อยสอสมหมายครับดูว่าจังหวะฝีมือกระดูกมวยความเป็นมวยจะดูดีกว่านะครับจังหวะฝีมือจัดจ้านมากนะครับดูเก๋ากว่านะครับท้ายๆนะครับวันนี้ถ้าไม่ยุบไม่แผ่วไปก่อนครับน่าจะอาศัยหลักเหลี่ยมประสบการณ์ลูกเก่าครับเบียดเอาชนะทางด้านของบัวเขียวภูเก็ตไฟขับไปได้แบบสนุกเลยสำหรับตัวเดียวเน้นๆนะครับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่น้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่2ธันวาคม 2566 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานกลุ่มพลังใหม่เช่นเคยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ